สวัสดีค่ะ ช่อง Kelly in Phuket แก้วและทีมงานเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วก็จะพามาเยี่ยมชมโครงการ The Royal Place ค่ะ โครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการคอนโดมิเนียมหรูแรกๆของจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ location นะคะสำคัญมากเลยค่ะ โครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ได้ location ดีมากๆเลยค่ะ เพราะอยู่ตรงสี่แยกบายพาสนะคะ ซึ่งถนนตัดกันคือถนนพระภูเก็ตแก้วนะคะ ถนนบายพาสหรือถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ฝั่งเยื้องๆของโครงการนะคะ ก็จะเป็นโลตัสสาขาสามกอง ซึ่งเป็นโลตัสสาขาใหญ่ของจังหวัดเลยนะคะ นอกจากนี้ location ของ Royal Phuket Place เนี่ยก็จะใกล้โรงเรียนขจรเกียรติศึกษา โรงเรียน เค ไอ เอส ซึ่งห่างกันประมาณ หก นาทีนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน British International School ประมาณ สิบ นาที อยู่ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ภูเก็ตเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นละค่ะ และก่อนที่จะเข้าไปชมห้องกัน เดี๋ยวแก้วขอพาชมส่วนกลางของโครงการนี้กันนะคะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ The Royal Place นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส แล้วก็มี playground สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีสระเด็กอยู่ด้านนึงนะคะ แล้วก็เป็นสำหรับสระผู้ใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่มากเลยค่ะสำหรับห้องที่เราจะดูวันนี้นะคะ จะอยู่ที่อาคารสองนะคะ อยู่ชั้นหกค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ ห้องนี้เนี่ยเป็น one bed one bath นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และห้องนะคะ หลังจากเราเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณโซนรับประทานอาหารนะคะสำหรับสองท่านนะคะ เป็น living area แล้วก็มีเป็น bookshelf ตรงนี้เล็กๆนะคะ เป็นไงบ้างคะโซฟาก็สวยนะคะ แล้วก็มีสมาร์ททีวี มีเตียงขนาด king size bed เลยนะคะ หก ฟุตเลยนะคะ ก็มีลูกเล่นไฟตรงนี้ด้วยค่ะ น่ารักนะคะ มีตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยมีระเบียงวิวดีมากๆเลยค่ะ และโซนต่อมานะคะก็คือโซนห้องครัวค่ะ อันนี้ก็จะมากับเคาน์เตอร์ built-in นะคะ มีเครื่องดูดควัน เตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตู้เย็น full size ด้วยค่ะ สำหรับโซนด้านนอกนะคะ ในห้องนี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้างก็จะมี เครื่องซักผ้านะคะ มีราวตากผ้า แล้วก็มีระเบียงขนาดกำลังดีเลยค่ะ ค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็เป็นระเบียงของห้องค่ะ ซึ่งมีขนาดกว้างพอสมควรเลยนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างออกมารับลมด้านนี้ได้เลยนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันนะคะ สำหรับในห้องน้ำนี้กว้างมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูบริเวณ shower สิคะ นี่กว้างมากๆเลยนะคะ แก้วไม่ค่อยได้เจอนะคะ โครงการคอนโดที่มีห้องบริเวณ shower เนี่ยกว้างขนาดนี้ แล้วก็อุปกรณ์ครบครันมากเลยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เป็น rain shower พร้อมกับฝักบัวแบบนี้ด้วยนะคะ และส่วนตรงนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่สำหรับอ่างล้างหน้านะคะ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นชักโครกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปดูส่วนกลางของห้องนี้ แล้วเราก็เยี่ยมชมในห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยห้องนี้เนี่ยมีขนาด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางเมตร one bed one bath พร้อมห้องครัวแล้วก็ระเบียงนะคะ ในราคา สองล้านเก้าหมื่น บาท ท่านก็สามารถที่จะยกกระเป๋าแล้วเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเยี่ยมชมดูห้องสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แก้วและทีมงานในช่อง Kelly in Phuket ก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ นอกจากนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แก้วและทีมงานขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ